เบต้ากลูแคนกับมะเร็งกระเพาะอาหาร ผู้ป่วยโรคนี้ควรทานเบต้ากลูแคนหรือไม่ ไปฟังข้อมูลจากงานวิจัยกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดร.ไหมก็กลับมามอบความรู้ให้กับทุกคนกันอีกครั้ง ในช่วง YOUR Nutrition สารอาหารสุขภาพ ในคลิปนี้จะเป็นความรู้เกี่ยวกับเรื่องโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร ซึ่งถือว่าเป็น1ใน 5 อันดับแรกของโรคมะเร็งที่พบได้บ่อย และเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของผู้ป่วยมะเร็งทั่วโลก เพราะฉะนั้นเราทุกคนจึงควรทำความรู้จักกับโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร เพื่อป้องกันการเกิดโรคนี้กันค่ะ โดยอาการของโรคมะเร็งกระเพาะอาหารในระยะแรกนั้น มักจะไม่มีอาการหรือมีอาการที่คล้ายกับโรคอื่นๆ อย่างเช่นโรคกระเพาะอาหาร ซึ่งได้แก่อาการไม่สบายท้อง ท้องอืด อิ่มเร็ว เบื่ออาหาร แสบร้อนบริเวณหน้าอก แต่ในระยะลุกลามนั้นผู้ป่วยมักจะมีอาการซีด อ่อนเพลีย น้ำหนักลด อาเจียน รวมถึงอุจจาระมีเลือดปนหรือว่ามีสีดำคล้ำ ซึ่งในปัจจุบันยังไม่พบสาเหตุที่แน่ชัดของโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร อย่างไรก็ตามมีปัจจัยเสี่ยงหลายอย่างที่อาจเพิ่มโอกาสในการเป็นโรคนี้ ไม่ว่าจะเป็นการติดเชื้อแบคทีเรีย H. pylori หรือการเป็นโรคบางชนิด อย่างเช่นโรคแผลในกระเพาะอาหาร กรดไหลย้อน และการเป็นโรคทางพันธุกรรม อย่างเช่นลินช์ซินโดรม รวมถึงอายุที่เพิ่มมากขึ้น กรรมพันธุ์ เพศชาย และเชื้อชาติ ซึ่งมะเร็งชนิดนี้มักพบในคนเอเชียตะวันออกค่ะ นอกจากนั้นพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่ไม่ดี ก็เป็นปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งกระเพาะอาหาร อย่างเช่น การสูบบุหรี่ ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ออกกำลังกาย น้ำหนักเกิน การทานอาหารแปรรูป หรือว่าอาหารหมักดองรมควันเป็นประจำ ซึ่งทุกวันนี้มะเร็งกระเพาะอาหารเป็นโรคที่ยังไม่มีวิธีการป้องกันค่ะ แต่เราสามารถลดความเสี่ยงในการเป็นโรคนี้ได้ โดยการหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่สามารถหลีกเลี่ยงได้ และหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำค่ะ ที่สำคัญก็คือการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมค่ะ โดยควรงดบุหรี่ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ควบคุมน้ำหนัก ออกกำลังกาย หลีกเลี่ยงอาหารก่อมะเร็ง และทานอาหารที่มีประโยชน์ อย่างผักผลไม้และธัญพืชไม่ขัดสี โดยมีรายงานวิจัยที่สรุปไปว่าการทานกากใยไฟเบอร์เพิ่มมากขึ้น 10 กรัมต่อวันนั้น สามารถที่จะลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งกระเพาะอาหารได้ 44% ซึ่งเบต้ากลูแคนเป็นกากใยไฟเบอร์ที่มีการศึกษาในผู้ป่วยมะเร็งหลายชนิด รวมถึงมะเร็งกระเพาะอาหารด้วย จากงานวิจัยของโรงพยาบาลในญี่ปุ่นพบว่าการได้รับเบต้ากลูแคนควบคู่กับยาเคมีบำบัดในผู้ป่วยมะเร็งดังกล่าวนั้น สามารถที่จะเพิ่มอัตราและระยะเวลาในการมีชีวิตอยู่ของผู้ป่วยได้ อีกทั้งยังสามารถที่จะลดค่าที่บ่งชี้ถึงการตอบสนองของภูมิคุ้มกัน และการพยากรณ์โรคที่ไม่ดีเมื่อเทียบกับผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดเพียงอย่างเดียวค่ะ นอกจากนั้นยังมีงานวิจัยตีพิมพ์ในปี 2024 ที่ได้ยืนยันว่าการทานเบต้ากลูแคนควบคู่กับการรักษาแบบเคมีบำบัดและภูมิคุ้มกันบำบัดในผู้ป่วยโรคมะเร็งกระเพาะอาหารระยะลุกลามนั้น สามารถทำให้ผู้ป่วยมีอัตราการตอบสนองต่อการรักษาและอัตราการควบคุมโรคเท่ากับ 60% และ 93.3% ตามลำดับค่ะ และทำให้ผู้ป่วย 3.3% มีก้อนมะเร็งที่เล็กลงเมื่อเทียบกับตอนก่อนรักษา รวมถึงสามารถที่จะเพิ่มปริมาณของเซลล์เม็ดเลือดขาว T เซลล์ชนิด CD4 และสารที่ทำหน้าที่กระตุ้นภูมิคุ้มกันหรือว่ากำจัดมะเร็งได้เมื่อเทียบกับตอนก่อนรักษาค่ะ สอดคล้องกับงานวิจัยของริชเตอร์และคณะ ที่ได้ทำการศึกษาในผู้ป่วยมะเร็งหลายชนิดที่ฟื้นตัวจากการรักษา ซึ่งรวมถึงผู้ป่วยโรคมะเร็งทางเดินอาหารอย่างมะเร็งกระเพาะอาหารด้วย โดยคณะวิจัยได้ยืนยันว่าการทานเบต้ากลูแคนนั้น สามารถที่จะเพิ่มจำนวนของเซลล์เม็ดเลือดขาว NK เซลล์ได้เมื่อเทียบกับตอนก่อนทานค่ะ แสดงให้เห็นว่าเบต้ากลูแคนมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารในด้านของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทำให้มีผลดีต่อประสิทธิภาพของการรักษา และการมีชีวิตอยู่ของผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ดังนั้นในผู้ป่วยมะเร็งกระเพาะอาหารหรือคนที่มีความเสี่ยง ใหม่แนะนำให้ทานเบต้ากลูแคนค่ะ แล้วก็อย่าลืมหลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงของโรคหมั่นตรวจสุขภาพเป็นประจำ และปรับเปลี่ยนพฤติกรรมตามที่ได้บอกไปด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่กำลังเผชิญกับโรคร้ายนะคะ เพราะสุขภาพเราต้องดูแล